อย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับกลับมาเจอคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับฝนก็ยังตกปรอยๆหลังจากเมื่อสักประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับฝนก็ตกลงมาค่อนข้างหนักนะครับอดใจไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่ามันก็ค้างคาความรู้สึกหลังจากที่ทำจัดรายการนะครับยุคลขยี้ข่าวด่วนไปเมื่อตอนสักประมาณ สี่ห้า โมงเย็นนะครับแล้วก็ถามคุณผู้ชมไปว่ามีใครได้รับเงินแล้วหรือยังวันนี้เพราะว่ากระทรวงการคลังเนี่ยบอกว่าจะโอนให้ทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นจำนวนประมาณ สามแสน คน ผมมาเจอก็อยากให้ดูแลสุขภาพนะครับเพราะว่าฝนตกค่อนข้าง ที่จะหนักเลยทีเดียวช่วงนี้ก็มีโควิดด้วยและก็อาการของโควิดนั้นมันก็ มีความคล้ายคลึงกับการป่วยเป็นทั้งไข้หวัดธรรมดาไข้หวัดใหญ่นะครับก็อยากให้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยเนื่องจากว่าคุณหมอเองก็บอกนะครับว่า ช่วงหน้าฝนเนี่ย ระบาดนั้นก็อาจจะมากขึ้นและการวินิจฉัยโรคว่าสรุปแล้วเราเป็นไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดใหญ่ธรรมดาหรือว่าเป็นโควิดมันก็จะวินิจฉัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็อย่างที่บอกมาเจอกันเนี่ยด้วยความรักด้วยความเป็นห่วงจริงๆนะครับคือวันนี้ตั้งแต่เช้าเลยนะครับตั้งแต่หกโมงเช้าผมถามไปว่า มีใครได้เงินวันนี้บ้างไหม ตอนสายๆแปดโมงผมก็ถามอีก พอมาถึงตอนเย็นเมื่อจัดรายการตอน สี่ห้า โมงเมื่อสักครู่เนี่ยผมก็ถามย้ำเข้าไปอีกว่ามีใครได้รับเงินบ้างหรือไม่จนกระทั่งตอนนี้น่าจะประมาณทุ่มหนึ่งแล้วมั้งครับ น่าจะเกือบเกือบทุ่มก็มาถามอีกว่ามีใครได้รับเงินแล้วหรือยัง ด้วยความรักและเป็นห่วงจริงๆนะครับอ๋อมีแล้วครับมีคุณผู้ชมท่านหนึ่งบอกว่าได้เงิน ห้าพัน บาทตอนหกโมงเช้า มีเข้ามาคนแล้วนะครับแสดงว่ามีการเริ่มโอนกันวันนี้จริง นะฮะถ้ายืนยันว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะครับคุณผู้ชมที่ส่งเข้ามาเมื่อสักครู่บอกว่าตอนหกโมงเช้าเนี่ย ได้รับเงินโอน ห้าพัน บาทเลยนะครับช่วยให้รายละเอียดเพิ่มเติมหน่อยได้ไหม ว่าท่านเนี่ย ประกอบอาชีพอะไรที่กรอกเข้าไปนะครับและก่อนที่จะได้เงินเนี่ยระบบแจ้งท่านว่าอย่างไรแจ้งว่ารอตรวจสอบไหมแจ้งว่ารอตรวจรอเปลี่ยนสถานะไหม หรือแจ้งให้กรอกข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็ส่งเข้ามาหน่อย คือมีคุณผู้ชมบอกผมว่าผมเป็นกำลังใจสำหรับคุณผู้ชมขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ส่งคอมเมนต์แบบนี้เข้ามาผมก็อยากบอกคุณผู้ชมที่ส่งเข้ามาเมื่อสักครู่นะครับว่า ว่าได้เงินตอนหกโมงเช้าเนี่ยหนึ่งนะคือท่านประกอบอาชีพอะไรและสองเนี่ย เอ่อก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาบอกท่านว่าท่านอยู่ในสถานะไหนจนกระทั่งท่านได้มาเงินได้มาได้เงินเนี่ยนะครับเมื่อตอนหกโมงเช้าของวันนี้มีเข้ามาคนหนึ่งแล้วนะครับจากคนดูประมาณ สามพันสี่ร้อย คนณขณะนี้เนี่ยนะครับมีคนบอกว่าได้เงินตอนเช้าหกโมงเช้าอยากเห็นให้ชื่นใจหน่อยว่าวันนี้ที่กระทรวงการคลังบอกว่าจะโอนให้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ สามแสนคนเนี่ยสรุปแล้วได้กันมากน้อยขนาดไหน เออ เนี่ยเราดูคุณผู้ชมดูผมจัดรายการไปก็ดู เอส เอ็ม เอส ไปด้วยนะครับว่า มีใครได้บ้างหรือไม่ นะนี่ก็บอกว่าไม่ได้เนี่ยเมื่อสักครู่บอกว่าได้คนเดียวเองนะครับ จากคนดู สี่พัน กว่าคนแล้วตอนนี้เนี่ย บอกว่าได้คนเดียวเท่านั้น อืมอ่ามามาคนที่สองแล้วครับคุณเจริญหรือเปล่าบอกว่าได้ตอนตีหนึ่งสี่สิบนาทีอ่าได้สองคนแล้วนะครับจากคนดูตอนนี้ ประมาณ สี่พันห้าร้อย คน สี่พันหกร้อย ละนะครับ มีคนดูคนที่สองแล้วนะครับบอกว่าได้ นะ เอางี้คือคือเราอยู่กันแบบครอบครัวแล้วกันต้องคิดแบบนั้นนะครับว่าพี่สองคนที่บอกว่าได้ตอนตีหนึ่งคนหนึ่งได้ตอนหกโมงเช้าคนหนึ่งเนี่ยนะครับช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าท่านประกอบอาชีพอะไรแล้วก่อนที่ท่านจะได้เนี่ย ระบบเนี่ยให้สถานะท่านว่าอย่างไรคือเราต้องช่วยกันคือคนได้เนี่ยเอาละได้เงินไปใช้ได้เงินไปปลดทุกข์อะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับแต่น่าจะบอกข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาหน่อยอย่างน้อยก็เป็นไกด์เป็นข้อมูล เป็น ข้อเท็จจริงเป็นปัจจัยอะครับให้คุณผู้ชมอีกหลายท่านที่ดูอยู่ณขณะนี้เนี่ยเขาจะได้ทราบกันนะครับเคสของเงิน ห้าพัน บาทรอบนี้เนี่ยคนที่จะให้ข้อมูลได้ดีที่สุดเนี่ยผมคิดว่าเป็นคนที่ลงทะเบียนด้วยกันนะครับโดยเฉพาะคนที่ลงแล้วได้เนี่ยควรเอามาเล่าให้กันฟังหน่อยว่าที่ได้เนี่ยมันได้มาจาก มาจากขั้นตอนแบบไหนอย่างไรและรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างนะครับช่วยกันครับช่วยกันครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเอาเฉพาะในเพจที่ผมจัดรายการอยู่ณขณะนี้เนี่ย นะครับส่วนใหญ่ไม่ได้นะครับเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่ได้ เอ่อตอนแรกนำส่งข้อมูลเพิ่มตอนนี้เปลี่ยนเป็นสถานะอยู่ระหว่างการ อยู่ระหว่างการส่งข้อมูลเพิ่มเติมขอบพระคุณมากนะครับที่บอกว่าคุณยุคลดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ ขอบคุณที่ที่ติดตามให้ค่ะโอเคขอบพระคุณอย่างสูงเช่นเดียวกันนะครับ เอ่ออาชีพเย็บผ้าขั้นตอนแรกบอกว่ารอตรวจสอบขั้นตอนที่สองรอเปลี่ยนสถานะเออหลายคนเป็นแบบนั้นนะครับคุณผู้ชมครับตอนแรกบอกตรวจสอบก่อนขั้นตอนที่สองเปลี่ยนสถานะ เนี่ยดูดูทั้งหมดเนี่ยประมาณ หกพัน คนที่ดูอยู่เนี่ยนะครับคือ คนที่ได้เนี่ยสองคน นะฮะพี่ยุคลทานข้าวหรือยังคะยังเลยครับ ยังไม่ได้ทานข้าวนะครับทานค่ำๆหน่อยนะฮะ เอ่อเข้าไปดูสถานะบอกรอการตรวจสอบ นะ เออเนี่ยมันมีมันมีคนที่บอกว่าได้สองคนน่ะแล้วก็หายไปเลยไอ้คนหนึ่งครับได้รับตอนตีหนึ่งสี่สิบ ทำอาชีพรับจ้างเป็นแม่บ้านอ่านี่คนหนึ่งบอกแล้ว นะครับ อ่าคนหนึ่งบอก สามคนแล้วนะครับสามคนแล้วที่บอกว่าได้ วันนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือกระทรวงการคลังบอกว่ามันคือสามแสนคนนะครับ มันคือสามแสนคนเลยนะครับวันนี้เนี่ย คือถ้าพูดถึง ถ้าพูดถึง การตอบรับเนี่ยผมว่าวันที่แปดวันที่เก้าวันที่สิบเนี่ยคนจะแจ้งเยอะว่าได้แล้วได้แล้วได้แล้วนะคะได้แล้วนะครับแต่พอมาถึงวันนี้เนี่ยคนจะบอกน้อยลง ผมไม่รู้ว่า เอ่อผมไม่รู้ว่าคนที่ที่ได้แล้วไม่ยอมบอก หรือไม่มีคนได้จริงๆนะฮะคือสรุปแล้วมันยังไงกันแน่เนี่ย นะฮะย้ำนะครับว่าคนที่ให้ข้อมูลได้ดีที่สุดเนี่ยคือคือคนที่ได้รับจริงเพราะอะไรเพราะอะไรคือถ้าถามผมเนี่ยผมก็เล่าข่าวให้ฟังได้หมดแต่เพราะกระทรวงการคลังบอกวันนี้ว่าจะให้สามแสนคนแต่มันเป็นสิ่งที่เขาพูดไง แต่ข้อเท็จจริงล่ะ ผลในทางปฏิบัติล่ะมันเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมที่จะส่งมา คนที่ได้ไม่พูดไงครับเหรอฮะเมื่อสักครู่นี้ก็แจ้งเข้ามาแล้วนะครับสามคน สามคนแล้วก็ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์คนหนึ่งนะครับบอกว่าทำอาชีพรับจ้าง นะฮะ เออ เนี่ยบางคนก็รอสิบห้าวันบางคนรอหกวัน บางคนทำอาชีพค้าขายรถเข็นบอกไม่ได้ทำแคดดี้ เอ่อแต่ขึ้นว่าทำนาหมายถึงเป็นเกษตรกรใช่ไหมอดอีก นี่ฮะไม่รู้เขาคัดกรองคนแบบไหน ของผมแจ้งว่าอยู่มาตราสามสิบสามไม่ได้ทำงานมาสิบปีนะครับอ่ะผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้ละกันสำหรับคนที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตราสามสิบสามแล้วถูกเลิกจ้างหรือว่าที่ทำงานของเราเนี่ยถูกสั่งให้ปิดนะครับวันพรุ่งนี้บอร์ดประกันสังคมฟังผมดีๆนะฮะวันพรุ่งนี้คือวันที่สิบสี่เมษายนบอร์ดประกันสังคมเขาจะประชุมกันรอบน่าจะรอบสุดท้ายนะ น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วแหละเพราะประชุมกันมาหลายรอบเขาจะเริ่มเคาะแล้วนะครับ ว่าคนที่ตกงานเพราะ ถูกนายจ้างสั่งให้พักงานก็ดีอันนี้คือมาตราสามสิบสามนะครับหรือ บริษัทเนี่ยถูกสั่งให้ปิดก็ดีหรือว่าร้านค้าของท่านที่ท่านรับจ้างอยู่เนี่ยนะครับถูกสั่งให้ปิดก็ดีเนี่ยนะครับเขาจะประชุมกันวันพรุ่งนี้บอร์ดของสำนักงานประกันสังคม เบื้องต้นมีการเสนอเข้าไปในบอร์ดนะครับว่าจะจ่ายให้ตั้งแต่ ห้าพัน บาทไปจนถึง เก้าพันสามร้อย บาท ตั้งแต่ ห้าพัน บาทไปจนถึง เก้าพันสามร้อย บาทนะครับวันพรุ่งนี้รออัปเดตจากบอร์ดของประกันสังคมอีกรอบหนึ่งนะครับส่วนคนที่ยังทำงานอยู่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ถูกสั่งให้หยุดยังไม่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า หรือนายจ้างไม่ได้ถูกสั่งให้ปิดกิจการเนี่ยนะครับท่านก็ไม่ได้เงินนะครับจะได้เงินเฉพาะคนที่ได้รับผลกระทบตามที่ผมว่าเมื่อสักครู่ย้ำนะครับวันพรุ่งนี้บอร์ดประกันสังคมจะประชุมกันและจะได้เริ่มสรุปว่าจะจ่ายเงินตั้งแต่ ห้าพัน จนถึง เก้าพันสามร้อย บาทจะเอาตัวเลขตามนี้เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยหรือไม่อย่างไรนะครับ เอ่อส่งเข้ามาเรื่อยๆครับถามเนี่ยผมว่าคนดูก็รอฟังคอมเมนต์อยู่รอดูคอมเมนต์อยู่นะครับว่าวันนี้มีคนได้เงิน ห้าพัน บาทแล้วเนี่ย มากน้อยขนาดไหนและประกอบอาชีพอะไรแล้วขั้นตอนก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างเท่าที่ผมพยายามอ่านคอมเมนต์ณขณะนี้นะครับพบว่าได้กันมาเนี่ยเอ่อสามคนเอง อืมประมาณตีหนึ่งสองคนแล้วก็ประมาณหกโมงเช้าอีกคนหนึ่งนะครับ คนหนึ่งหนึ่งในสามคนเนี่ยบอกว่าทำอาชีพรับจ้างนะครับ ทำอาชีพรับจ้างเอ่อ เนี่ยส่วนใหญ่เงียบหมดเลยครับ นะฮะ คือวันนี้เนี่ย ใช่ครับมาตราสามสิบสามเนี่ยของสำนักงานประกันสังคมเนี่ยรอนานมากจริงๆวันพรุ่งนี้ต้องรอสรุปอีกนะครับ ต้องรอสรุปอีกว่าจะให้กันแบบไหนให้เมื่อไหร่ นะฮะยังต้องรอสรุปนะครับรอวันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมรีบแจ้งข่าวถ้าหากว่ามีมติบอร์ดของสำนักงานประกันสังคมว่าเขาจะจ่ายเท่าไหร่จ่ายให้ใครและจ่ายเมื่อไหร่เนี่ยผมจะรีบแจ้งให้ได้รับทราบทันทีนะครับคุณผู้ชมครับ เอ่อ วันนี้คือกระทรวงการคลังบอกจะจ่ายให้เนี่ย สามแสนคนนะครับแต่ดูตอนนี้มันน้อยอ่ะ เนี่ยคนดูตอนนี้จะ แปดพัน คนอยู่แล้ว นะฮะคนดูจะ แปดพัน คนอยู่แล้ว แต่ทำไมมีคนบอกว่าได้แค่ ได้แค่ สามคนน่ะ มีคุณผู้ชมถามเข้ามาว่าแล้วมาตราสามสิบเก้าล่ะมาตราสามสิบเก้าก็จ่ายพร้อมกันกับของกระทรวงการคลังนี่แหละครับ แต่ว่าต้องดูไงว่าท่านประกอบอาชีพอะไรและได้รับผลกระทบหรือไม่ นะครับตามมาตราสามสิบสามค่ะนะฮะแต่มาตราสามสิบสามเนี่ยถ้าท่านจะได้นะต้องไปทำเรื่องที่สำนักงานประกันสังคมนะ อืมต้องไปทำเรื่องนะครับต้องไปทำเรื่องและวันพรุ่งนี้รอฟังว่าบอร์ดของสำนักงานประกันสังคมจะสรุปมาว่าอย่างไรแต่ตามเรื่องที่เขาชงเข้าไปเนี่ยเขาบอกว่าจะจ่ายให้ตั้งแต่ ห้าพัน ไม่เกิน เก้าพันสามร้อย บาท นะ ห้าพัน ไม่เกิน เก้าพันสามร้อย บาทแม้ว่าก่อนหน้านี้จะบอกว่าให้ไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย แต่เขาก็พยายามที่จะให้เพิ่มขึ้นมานะครับนักดนตรีส่วนมากไม่ได้ค่ะเอาเลยครับนะจริงๆเป็นอาชีพที่เข้าเกณฑ์นะครับแต่ไม่รู้ว่ากระทรวงการคลังเนี่ยนะครับไปพิจารณานักดนตรีบางประเภทเนี่ยอย่างไรกันบ้างนะฮะ อืม เนี่ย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 ดูอยู่เนี่ยคือใครที่ได้นะครับส่งมาหน่อยเอาของวันนี้นะ เพราะหลายคนไม่ได้เลยครับเนี่ยดูคอมเมนต์นี่น่าจะเป็นหลายร้อยเป็นพันคอมเมนต์แล้วมั้งครับตอนนี้เนี่ย มีคนบอกว่าได้แค่สามคน นะมีคนบอกว่าได้แค่สามคน เออทำไมมันน้อยจังเลยอ่ะ นี่ผมก็ย้ำนะพูดแล้วพูดอีกนะ ถ้าเทียบเคียงกับเวลาผมพูดแบบนี้ตอนวันที่แปดวันที่เก้าวันที่สิบเนี่ยคนจะบอกว่าได้เนี่ยเยอะ จะบอกว่าได้เนี่ยเรื่อยๆเลยได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆแต่วันนี้ปรากฏว่า ไม่ไม่มันน้อยอ่ะ นะครับ เนี่ยคนดู แปดพัน คนมีคนบอกว่าได้สามคนน่ะ นะคือมันมันก็อยู่ที่ว่าหรือคนดูอยู่เขาไม่บอก ก็ไม่มีความจำเป็นต้องปกปิดนะฮะผมคิดว่าเราอยู่กันแบบครอบครัวคอนเน็กเดียวกันในเพจ Easy ยุคนเนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามีอะไรก็ให้ข้อมูลซึ่งกันและกันอย่างน้อยก็จะได้เป็นการบ้านหรือว่าเป็นข้อมูลเพิ่มเติมให้กับคนที่เขารออยู่ ว่าเขาจะได้เอาไปทำอะไรอย่างไรกันต่อไปนะครับ อืม บางคนอันนี้ส่วนมากจะบอกว่ารอตรวจสอบและเปลี่ยนสถานะ รอตรวจสอบและเปลี่ยนสถานะ คนขับวินมอเตอร์ไซค์บอกเป็นเกษตรกร อืม คุณผู้ชมรู้สึกเหมือนผมไหมผมว่าวันนี้มันเงียบอ่ะ มันดูน้อยยังไงชอบกล มันดูเงียบๆนะฮะ เนี่ยแปดพัน แปดพันคนดูอยู่บอกว่ามีคนส่งมาบอกว่าได้แค่สามคนน่ะ นี่ แปดพัน คนเลยนะครับ เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยแทบไม่ต้องพูดเลยนะฮะ แปดพัน ต่อสามเนี่ยสามต่อ แปดพัน เนี่ย นะครับ หลายคนก็โดนโดน เอ ไอ เปลี่ยนอาชีพให้นะครับบางคนบอกเป็นเกษตรกรบางคนบอกเป็นนักศึกษาบางคนบอกเป็นผู้ประกอบการ ก็เนี่ยคุณผู้ชมครับเนี่ยคนดู แปดพันห้าร้อย แล้วเนี่ย คนดู แปดพันห้าร้อย คนมีคนบอกว่าได้แค่สามคนนี่ แปดพันหกร้อย แล้วเนี่ย นะครับคือคือที่พูดเนี่ยไม่ได้เอามาพูดว่าคนดูผมเยอะนะผมพยายามจะพูดว่าเมื่อเทียบเป็นอัตราส่วนน่ะ นะเมื่อเทียบเป็นอัตราส่วนเนี่ยคนดูขนาดนี้เนี่ยคือถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวคนดูหมื่นหนึ่งสมมุตินะแล้วแล้วมีคนบอกว่าได้ในนี้แค่สามคนเนี่ย นะมันคิดเป็นอย่าเรียกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เลยครับมัน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม นู่นมั้ง นะครับถ้าหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งเนี่ยนะครับคนได้แค่สามคนเนี่ย นะฮะ เนี่ย มันแปลกอ่ะ ก็ตอนวันที่แปดที่เก้าที่สิบตอนจัดรายการเนี่ยนะครับโอ้โหจะมีคนบอกมาเรื่อยๆเลยอาจจะเป็นสิบเป็นหลายสิบอาจจะเป็นร้อยคนบอกว่าฉันได้แล้วผมได้แล้วครับอย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่ากันไป เนี่ย แปดพัน จะ แปดพันแปดร้อย แล้วเนี่ย แปดพันแปดร้อย แล้ว มีคนได้แค่สามคน ขอขอขอร้องเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมดูอยู่แล้วได้เนี่ยวันนี้นะถ้าวันนี้ได้เงินเนี่ยนะครับช่วยบอกมาหน่อยมันจะได้บันทึกเป็นสถิติไงถูกไหมฮะ เนี่ยอันนี้ก็จะ เก้าพัน คนละเนี่ย เก้าพัน คนแล้วเนี่ยนะครับ เอ่อประมาณ เก้าพัน คนละมีคนบอกว่าได้แค่สามคน อืมมัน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 แปลกๆอ่ะ เออ เนี่ย เก้าพัน คนละเห็นไหมครับ เก้าพัน คนมีคนบอกว่าได้แค่สามคน เนี่ยนั่งดูอยู่คุณผู้ชมก็อย่าเพิ่งกดไปไหนเรามาดูสถิติกันสินะอ่าไม่คนละสี่คนละ คุณออนออนชุมาบอกว่าได้ตอนตีสอง ได้ตอนตีสอง เก้าพันหนึ่งร้อย คนมีคนบอกว่าได้สี่คนแล้วนะครับ เก้าพันสองร้อย คนนะตอนนี้ เก้าพันสองร้อย ละของผมเนี่ย นะ ได้สี่คน ที่แจ้งนะ ที่แจ้งนะ เออ กลัวว่าดูอยู่จะไม่แจ้งหรือเปล่า ขอร้องเลยนะครับถ้าใครที่ได้เนี่ยอย่างน้อยเราก็คิดถึงพี่น้องของเราคนอื่นคือคนที่ได้เนี่ยก็จะได้ยาวเลยนะครับ เอ่ออ๋อได้วันที่สิบไม่นับสิครับอันนั้นผ่านไปแล้ว เราเราเอาเฉพาะวันนี้ นะฮะ คืออย่างที่ผมบอกไงว่าเราได้เนี่ยเราก็ได้ยาวละนะก็คือเดือนหน้าเราก็ได้อีก ห้าพัน เดือนถัดไปก็ได้อีก ห้าพัน แล้วก็มาลุ้นต่อว่ากระทรวงการคลังจะขยายให้เป็นหกเดือนหรือเปล่านะ แต่หลังจากนี้เราก็จะได้ตลอดละ แต่คนที่เขาไม่ได้ไงครับเราก็ต้องนึกถึงหัวอกคนไทยด้วยกันนะว่าเออเราได้แล้วก็ดีใจนะ แต่ว่าเพื่อนๆเราคนอื่นๆเนี่ยเขาไม่ได้เขาก็อยากที่จะเห็นข้อมูลที่มาที่ไปขั้นตอนของเราว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเนี่ยมีคุณผู้ชมคิดเลขมาให้เลยคิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าหมื่นคนได้สี่คนถูกไหมฮะ เอาในนี้นะเราเอาของเรานี่แหละเพราะอย่างที่ผมบอกว่าเวลาเวลารัฐแถลงเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าว่าเขามีที่มาที่ไปแบบไหนถูกไหมครับเวลาเขาแถลงเนี่ยเขาก็จะบอกว่า อ๋อแล้ววันนี้เราจ่ายไปล้านสี่คนแล้ววันนี้เราจ่ายไปล้านหกคนละวันนี้เราจะจ่ายสามแสนคนเขาก็พูดไงแต่เราไม่รู้ เราไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าหรือไม่จริง เราก็ไม่มีอะไรไปตรวจสอบ ผมก็เลยตรวจสอบเอาจากของผมนี่แหละ ตรวจสอบร่วมกับคุณผู้ชมนี่แหละตรวจสอบไปพร้อมๆกันนี่แหละให้เห็นกันเลยเนี่ยครับไลฟ์สดเนี่ยตอนนี้ เก้าพันแปดร้อย ละ นะ พี่สาวได้วันนี้ตีหนึ่งอ่ะห้าคนละอ่ะห้าคนละ ห้าคนละจะหมื่นคนเนี่ยมีคนบอกว่าได้ห้าคนละ นะครับ ช่วยบอกมาหน่อยเพราะว่าเราอย่าทิ้งกันครับคนที่ได้อย่างน้อยก็ได้เงินไปใช้เอาไปปลดทุกข์เอาไปดูแลอาหารการกินเอาไปใช้ในสิ่งที่เราต้องการในสิ่งที่เราจำเป็นก็เป็นเรื่องที่ดีครับแต่อย่าทิ้งเพื่อน นะมีเพื่อนอีกหลายคนที่ยังไม่ได้แล้วก็อย่าไปโพสต์ประเภทแบบไปเย้ยหยันนู่นนี่นั่นเหมือนกับคนสิ้นคิดบางคนนะครับอันนี้ก็ต้องฝากเอาไว้ด้วยและคิดว่าคนที่ติดตามผมยุคลวิเศษสัง ก็ไม่ควรทำแบบนั้นและก็ไม่มีความคิดที่จะทำ อ๋อนี่ได้ข้อความตอนตีสี่ผลออกมาบอกว่าไม่ได้นะฮะ ตอนนี้ เจ็ดแล้วค่ะคืออะไรครับ ผมอาจจะอ่านไม่ครบแต่เท่าที่ผมเห็นที่เขาส่งมาเนี่ยนะครับก็คือห้าคนนะที่บอกว่าได้วันนี้เนี่ย อืม อืมเนี่ยคุณผู้ชมดูดินะไม่รู้จะถึงหมื่นหรือเปล่าดูไปเรื่อยๆนะครับ อ๋อเจ็ดคนแล้วครับพี่ยุคลอ่านไม่ทันขอบคุณมากครับโอ้โหนี่เราร่วมทำงานกันแบบนี้เนี่ยเรานี้ เอ่อสัญญาณตกไปนิดนึงนะฮะเมื่อสักครู่เนี่ยตอนนี้กลับมาละตอนนี้กลับมาละ เจ็ดคนนะครับ ป้าได้ตอนตีหนึ่งแปดคนละ นะป้าได้วันนี้ตอนตีหนึ่งได้แล้ววันนี้สองคนอ่ะไปรู้เอาข้อมูลนะถ้าสิบคนอ่ะสิบคน อ่านเร็วๆเนี่ยนะ สิบคน เก้าคนแล้วค่ะ ได้วันนี้ค่ะตีหนึ่งครึ่งเอาสิบเอ็ดคนแล้วมั้งครับเนี่ย เออสิบเอ็ดคนละเนี่ยประมาณหมื่นนึงคนดูนะครับ เก้าพันแปด เก้าพันเก้า นะครับอ่ะคนได้ประมาณสิบ สิบเอ็ดคน อืม อะไรเนี่ยมีได้แปดคนแล้วค่ะคืออะไรกำลังต้องการบอกอะไร นะครับ อืมอืมอืมเอาละก็ประมาณสิบคน สิบคนเนี่ยคนดู เก้าพัน กว่า เก้าพันแปดร้อย นะครับขึ้นไปเมื่อสักครู่เนี่ยนี่ก็เริ่มลดลงมาละ นะฮะอ๋อนี่คุณผู้ชมนับเร็วกว่าผมอีก นับว่าได้สิบสามคนแล้ว อืมก็เหมือนเยอะนะสิบสามเนี่ยจากหมื่นนึงเนี่ยไม่เยอะ คนดูเป็นหมื่นน่ะนะครับมีคนบอกว่าได้แค่สิบสามคน อ้าวพี่สาวก็ได้ตอนตีสี่เริ่มมาเรื่อยๆแล้วเออเริ่มมาเรื่อยๆแล้วช่วยกันนะครับ นะ เออสิบห้าคนแล้วโอ้นับกันเร็วมากนะฮะนับกันเร็วมากอืม อืมอืมอืม อืมสิบห้าคนถูกไหมฮะสิบห้าคนนะ ประมาณ เก้าพันแปดร้อย เก้าพันเก้าร้อย ที่ดูเมื่อสักครู่เนี่ย นะครับ อืมอืมอืมคุณผู้ชมคิดว่ายังไงล่ะคนดูอ่ะประมาณหมื่นนึงอ่ะ คนดูหมื่นนึงอ่ะมีคนบอกมาว่าได้แค่สิบห้าคนน่ะ อืมน้อยไหม น้อยมากนะครับ อืม น้อยมากก็ต้องพูดกันตามตรงแบบนั้นนะครับ แต่เขาอาจจะไม่บอกเราก็ได้ นะฮะ อืม อืมอืมอืม อ่ะผมไม่ค่อยตามให้นะครับวันนี้มาเจอกันรอบ จะเรียกว่าเป็นรอบสุดท้ายของวันนี้ก็ได้นะครับถ้าไม่มีข่าวด่วนอะไรก็ก็ไม่ได้รายงานอะไรแล้วล่ะขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมก็ไปดูนี่คุณบอกสิบหกคนละคนดูหมื่นหนึ่งประมาณนะ ประมาณหมื่นหนึ่งเกือบเกือบหมื่น ได้มาสิบหกคนที่แจ้งในนี้คุณผู้ชมคิดว่ามากหรือน้อยล่ะ อ่าคุณผู้ชมคิดว่ามากหรือน้อยก็ ก็มารีเช็คกันอย่างเงี้ยคือต้องช่วยกันอ่ะผมก็เป็นคนเปิดประเด็นคุณผู้ชมก็ช่วยกันคัดกรองแล้วก็ตรวจสอบแบบนี้ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่คอยเฝ้าดูแล้วก็ติดตามรับชมผมนะครับเดี๋ยวตอนเช้าวันพรุ่งนี้เจอกันที่ช่องยี่สิบห้า นะเจอกันที่ช่องยี่สิบห้าตอนหกโมงเช้า รายการเจาะข่าวเช้านี้ผมก็ไปออกทางหน้าจอโทรทัศน์บ้าง นะทุกจันทร์ถึงศุกร์ส่วนวันนี้ก็ฝนตกหลายพื้นที่นะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพแล้วกันนะครับนี่เป็นสถิติที่เราร่วมกันตรวจวัดขอบพระคุณนะครับที่ติดตามผมลาไปก่อนสวัสดีครับ